ครับก็ราชบุรี 18 วันแล้วนะครับ ที่เราไม่มีผู้ติดเชื้อ COVID-19 รายใหม่เลยซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณทางบวกนะครับนั่นก็หมายความว่า มาตรการต่างๆที่เราได้ประกาศบังคับใช้ น่าจะส่งผลในทางที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวราชบุรี ทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการที่ปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆและก็คำแนะนำของจังหวัด เป็นอย่างดียิ่งก็ทำให้การควบคุมสถานการณ์เป็นไปได้ตามที่เราคาดหวังครับ ก็ถ้าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศก็จะเห็นแนวโน้มก็เหมือน จังหวัดราชบุรีนะครับก็คือจำนวน ผู้ติดเชื้อแม้ยังมีอยู่นะครับในขณะที่ราชบุรีเราไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นแต่ว่า ผู้ติดรายใหม่ในภาพรวมของทั้งประเทศนั้นก็ลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้เหลือเลข2หลักแล้วก็ ลดต่ำลงมาเรื่อยๆในแต่ละวันถ้าไม่นับผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มาจากต่างประเทศที่ไปปฏิบัติศาสนกิจในภูมิภาคใกล้เคียงกับเราเนี่ยนะฮะก็จะถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ประเทศไทยเราควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อย่างดีมากนะครับแล้วถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ผมคาดหวังว่า ภายในเมษาพฤษภาเนี่ยเราน่าจะมีความชัดเจนว่าเราจะมีการผ่อนคลายมาตรการใดๆบ้างนะครับเพื่อลดความตึงเครียดของพี่น้องประชาชนแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการรอนสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่จะประกอบสัมมาชีพนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงเป็นอย่างมากก็คือว่าการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนั้น แม้จะมีผลทางบวกนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ส่งผลทางลบนั่นก็คือก่อให้เกิดการแพร่เชื้อมากยิ่งขึ้นครับ ครับก็ต้องเรียนว่าผู้ติดเชื้อในราชบุรีทั้ง8คนนั้นเนี่ย ก็เป็นชาวราชบุรีทั้งนั้นนะครับแล้วก็เราจากการสอบสวนโรคของฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยเราก็ปรากฏ ข้อมูลที่ชัดเจนว่า3รายนั้นเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สิงคโปร์นะครับอีก1รายแม้จะไม่ได้ไปต่างประเทศแต่เขาไปสัมผัสพื้นที่เสี่ยงคือบริเวณผับแถวทองหล่อนะครับอีก3ราย เราไม่แน่ใจว่าเขาไปรับเชื้อมาจากไหนเพราะจากการสอบสวนโรคเท่าที่ปรากฏ บางรายก็ป่วยด้วยอุบัติเหตุไม่สามารถสอบสวนโรคในเชิงลึกได้เนี่ยนะครับเราก็รวมอยู่ในกลุ่มที่ไม่ชัดเจนเนี่ย3รายเนี่ยเป็นคนราชบุรีแล้วไม่ได้ จากการสอบสวนโรคไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้สัมผัสกับชาวต่างประเทศไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงสูงมานะครับก็ไม่ชัดเจนว่าเขาไปรับเชื้อมาจากใครนะครับส่วนอีกรายสุดท้ายนะครับเป็นผู้ที่แน่ใจเลยนะผมกล้าบอกได้เลยว่าติดเชื้ออยู่ในราชบุรีนี้แหละแต่ยังไม่รู้ว่าติดตรงไหนเพราะว่าเขาเป็นนักโทษอยู่ที่เรือนจำกลางราชบุรีติดมา6ปีนะครับก็ ไม่ได้ออกจาก คุกยกเว้นว่าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับส่วนจะติดตรงระหว่างเดินทางหรือติดตรงไหนอย่างไรเนี่ย การสอบสวนโรคก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับนี่เราก็เรียกว่าสรุปได้ว่าครึ่งๆเนี่ยนะ มาจากสัมผัสพื้นที่เสี่ยงสูงซึ่งมีชาวต่างประเทศอยู่หรือไปต่างประเทศมาแต่อีก 50% นั้นนะก็เชื่อสันนิษฐานได้ว่าน่าจะติดอยู่ในละแวกบ้านเราหรือใกล้เคียงหรือว่ามีคนจาก จังหวัดข้างเคียง นะครับนำเชื้อมาแพร่ไว้โดยก็ไม่รู้ตัวนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะนั้นเราก็จะประมาทไม่ได้นะครับ ครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับในห่วงนี้ เป็นอยู่ในช่วงที่รัฐบาลประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้มีข้อกำหนด โดยศบค นะครับศูนย์บริหารสถานการณ์ ออกมาหลายฉบับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็ มีเป็นข้อกำหนดที่ห้ามไม่ให้ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จนะครับที่หรือว่าจะก่อให้เกิดความสับสนอลหม่านความวุ่นวายเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 นะครับก็อยากเรียนท่านว่าช่วงนี้คนหยุดงานอยู่กับบ้านหยุดเรียนหยุดทำกิจกรรมใช้เวลาว่าง 24 ชั่วโมงอยู่กับบ้านตนเองเป็นส่วนใหญ่ก็อาจจะมี ว่างเว้นจากภารกิจการงานนะก็อาจจะใช้เวลาในการท่องโลกอินเทอร์เน็ต ค่อนข้างเยอะบางท่านก็อ่านข่าวมาแล้วก็ไม่ทันได้ไตร่ตรองหรือไม่มีโอกาสที่จะ ได้สอบถาม หน่วยงานที่เป็นเจ้าของเรื่องก็ด้วยอารามความตกใจ นะฮะก็อาจจะก๊อปข้อมูลไปโพสต์ต่อหรือไปแชร์ข้อมูลต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จแล้วเนี่ยผู้ที่โพสต์ผู้ที่แชร์ข้อความที่ตัวเองรับมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็คงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะนั้นผมอยากเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าในโลกออนไลน์นั้นเนี่ยมันมีทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จ เรื่องที่คนตั้งใจที่จะมาปั่นข่าวปั่นกระแส เพื่อวัตถุประสงค์อะไรในทางที่ไม่ชอบก็อาจจะเป็นได้เพราะนั้นท่านต้องใช้วิจารณญาณให้มากข่าวใดก็ตามที่ฟังดูแล้วมันแปลกๆหรือข่าวใดก็ตามที่ฟังดูแล้วคนรับข่าวไปเนี่ยจะต้องตื่นตระหนกตกใจเนี่ยท่านต้องชัวร์ก่อนจะแชร์ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งโพสต์วิธีการทำอย่างไรครับวิธีการก็คืออะไรที่เป็นข่าวแปลกๆข่าวที่ น่าจะต้องเป็นเรื่องที่ดังมากเลยเนี่ยท่านลองเช็คเข้าไปในเว็บไซต์ ของสำนักข่าวหรือสื่อที่เป็นทางการของทางราชการช่อง 11 สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์สำนักข่าวไทยนะครับหรือว่า สื่อสาธารณะสื่อสิ่งพิมพ์ใหญ่ๆนะไทยรัฐเดลินิวส์มติชนเหล่านี้นะ ถ้าเกิดสื่อใหญ่ๆเหล่านี้ยังไม่ได้เล่นข่าวนั้นเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นข่าวเท็จ นะครับอย่าเพิ่งแชร์รอติดตามให้แน่ใจก่อนนะฮะเพราะว่าท่านโพสต์เร็วไปก็คงไม่มีใครให้โล่ให้รางวัลท่านนะแต่ท่านโพสต์เร็วไปแล้วมันผิดพลาดขึ้นมาหนึ่งถ้าท่านไม่ผิดข้อกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินท่านอาจจะผิดพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งโทษค่อนข้างรุนแรงนะครับในส่วนจังหวัดราชบุรีเรามี Facebook Fanpage ที่เป็นทางการใช้ชื่อว่า COVID-19 จังหวัดราชบุรีนะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ COVID-19 นะครับเลข 19 แล้วก็ภาษาไทยว่าจังหวัดราชบุรีนะครับเข้าไป search ใน Facebook ว่า COVID-19 จังหวัดราชบุรีอันนั้นเป็น เพจที่เป็นทางการของทางจังหวัดได้ตั้งขึ้นนะครับที่จะให้ข่าวสารที่เป็นปัจจุบันทันสถานการณ์ทุกวันแล้วก็ข้อมูลที่สาระน่ารู้นะครับท่านก็เข้าไปติดตามข่าวดังนั้นได้นะครับก็อยากให้ไตร่ตรองให้รอบคอบนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับบางครั้งก็ข่าวลวงเยอะนะฮะบางคนก็ ทำเล่นเอาสนุกเอามัน เอาเฮฮาแต่หารู้ไม่ว่าทำให้ผู้คนเขาปั่นป่วนแล้วก็มีความผิดด้วยนะครับเรา ช่วยกันดูแลสังคมนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งใช้ดุลพินิจวิจารณญาณให้มากไม่ชัวร์ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งไปแชร์ครับ จังศูนย์บริหารสถานการณ์แล้วก็ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัส 2019 นะครับซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและที่ทำการปกครองจังหวัดได้เป็นฝ่ายเลขานุการของ หน่วยงานทั้งสององค์กรนี้นะครับได้ออกคำสั่งมาแล้วเนี่ย6ฉบับด้วยกันที่ปิดสถานที่ต่างๆรวมทั้งได้ออกแถลงการณ์ ที่เป็นมาตรการเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 นะครับก็อยากให้พี่น้องชาวราชบุรีให้ความร่วมมือซึ่งที่ผ่านมาผมต้องเรียนด้วยความชื่นชมครับและพี่น้องชาวราชบุรีส่วนใหญ่เลยนะ 95% ขึ้นไปเลยนะ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามด้วยดีนะครับแม้ว่าบางเรื่องนี้จะรอนสิทธิ์ของท่านและทำให้ได้รับความเดือดร้อนนะครับท่านไม่สามารถที่ประกอบสัมมาชีพได้ตามปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นไปด้วยเจตนาที่ดีของทั้งรัฐบาลและก็จังหวัดที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสตัวร้ายตัวนี้ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันแล้วก็แน่นอนว่าเชื้อไวรัสนั้นคนละอย่างกับเชื้อแบคทีเรียไม่มียาที่จะรักษาเขาหรือฆ่าเขาให้ตายนะครับที่เราจะกินหรือฉีดเข้าไปแล้วก็รักษาได้เพียงแต่ว่า ต้องคิดอยู่ระหว่างการคิดค้นวัคซีนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ท่านไม่ มีอาการที่จะหนักขึ้นไปเมื่อรับเชื้อตัวนี้ให้เชื้อนั้นเนี่ย สู้กับภูมิต้านทานในร่างกายนั้นได้เท่านั้นเองเพราะนั้นถือว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรง นะฮะเป็นโรคลำดับที่14ที่กรมควบคุมโรคได้ประกาศว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงคือมีความอันตรายมากและยังไม่มียารักษานะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดหลายประการอาจจะหลอนสิทธิ์นั่นไปบ้างแต่ผมยืนยันนะครับว่าถ้าสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศและจังหวัดข้างเคียงเราดีขึ้นเหมือนกับที่ดีขึ้น ในสถานการณ์จังหวัดราชบุรีเนี่ยมาตรการผ่อนคลายจะติดตามมานะครับตามลำดับโดยคำนึงถึงบริบทของราชบุรีและสภาพแวดล้อมโดยรอบเพื่อไม่ให้สถานการณ์นั้นกลับมาแพร่ระบาดขึ้นอีกเราอาจจะเห็นตัวอย่างจากประเทศ ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งสถานการณ์เคยคลี่คลายลงไปแล้วก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ปรากฏว่ามีการผ่อนคลายมาตรการและปรากฏตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่กลับมาพุ่งขึ้นสูงขึ้นอีกนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะนั้นเราก็ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์แบบนั้นมาซ้ำรอยที่เราแต่อย่างไรก็ตาม ด้วย ความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจังหวัดเองก็ได้กำหนดมาตรการที่จะเยียวยาพี่น้องชาวราชบุรีนะครับในใช้ชื่อว่าโครงการคนราชบุรีไม่ทิ้งกันหลายท่านคงได้รับทราบว่าเป็นโครงการที่ทางจังหวัดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีนะครับถามว่าเป็นเรื่องใหม่หรือไม่ผู้ว่าใช้งบอะไรก็ต้องเรียนว่าจริงๆเป็นเรื่องเก่าไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับเป็นอำนาจหน้าที่หรือพันธกิจของเหล่ากาชาดอยู่แล้วที่จะสงเคราะห์ผู้ประสบทุกภัยซึ่งกาชาดเองก็มีหลักเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบความทุกข์ยากหรือได้รับประสบภัยพิบัติต่างๆนะฮะซึ่งภัยจากโรคระบาดโรคติดต่อก็เป็นหนึ่งในสาธารณภัยเหมือนกันเนี่ยปกติกาชาดก็จะให้การสงเคราะห์รายละ 2,000 บาทเป็นปกติเป็นหลักเกณฑ์ปกติของกาชาดเพียงแต่ครั้งนี้มาจับมือร่วมกันกับจังหวัดอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ขั้นตอนของการสำรวจโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลก็คือโปรแกรมที่เราเรียกว่า Google Form ให้พี่น้องที่คิดว่าตัวเองประสบ ความเสียหายได้รับผลกระทบจากคำสั่งปิดสถานที่ต่างๆของราชการไปนะครับที่จังหวัดสั่งปิดไปเนี่ยแล้วท่านได้รับผลกระทบทางตรงหรือทางอ้อมนะครับแล้วท่านเป็นผู้ที่มีความลำบากยากเข็ญ นะครับก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนแล้วเราก็จะให้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบซ้ำข้อมูลที่ท่านให้มาอีกก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจพี่น้องประชาชนแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของกาชาดก็ดีแล้วก็งบประมาณของจังหวัดที่จะออกมาสนับสนุนในการช่วยเป็นถุงยังชีพและกาชาดช่วยเป็นเงินสดเนี่ยก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนในส่วนกาชาดก็มาจากรายได้ที่พี่น้องชาวราชบุรีสนับสนุนสลากการกุศลของกาชาดหรือมาบริจาคเงินให้กาชาดนั้นทุกอย่างจะต้องดำเนินไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ตกไปถึงมือทุกผู้ที่มีความเดือดร้อนอย่างแท้จริงผมก็เรียนพี่น้องว่าท่านใดที่ได้ลงทะเบียนผ่าน QR code คนราชบุรีไม่ทิ้งกันไปในขณะนั้นท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะผู้ว่ามีสตังค์เยอะคงมาแจกลงทะเบียนไว้ก่อนเราก็กระทบเหมือนกันนี่แต่อาจจะกระทบไม่มากนะครับก็คิดว่าเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วในชั้นที่มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นไปตรวจสอบข้อมูลท่านอาจจะแสดงความจำนงสละสิทธิ์ก็ได้นะครับเราจะได้ใช้เวลาไปกลั่นกรองข้อมูลผู้ที่เดือดร้อนอย่างแท้จริงและมีความจำเป็นมากกว่าเพื่อจะให้การเยียวยาแม้วงเงินจะไม่มากแต่ก็เรียนว่ามาจากน้ำใจของพี่น้องชาวราชบุรีที่ส่งผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับแล้วก็งบประมาณโครงการจาก ส่วนราชการ ที่ทำการปกครองจังหวัดซึ่งมีโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนเรามีโครงการที่จะแจกถุงยังชีพให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วก็จะนำโครงการนี้มาผสมผสานร่วมกับ งบประมาณของเหล่ากาชาดเพื่อช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับยืนยันครับว่าคงช่วยไม่ได้หมดทุกคนเพราะการนี้ลงทะเบียนประมาณแสนเศษนะฮะก็จะมีการกลั่นกรองบางท่านก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปจากขาดคุณสมบัติขั้นต้นที่เราก็เคยได้ประกาศไปแล้วก็คือเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มีเงินกองทุนประกันสังคมช่วยเหลือเยียวยาท่านอยู่จำนวนมากอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็จะตัดออกไปรวมทั้งเราก็จะนำหลักเกณฑ์จากคำถามต่างๆ 25 ข้อนั้นนำมาเข้ากระบวนการ ทางระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้กลั่นกรองแล้วก็มีการตรวจสอบซ้ำความถูกต้องข้อมูลในพื้นที่โดยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ หมั่นล้างมือด้วยสบู่อย่างน้อยเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็กำจัดเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับออกจากบ้านหรือไปพบปะกับผู้คนอื่นสวมใส่หน้ากากอนามัย นะครับกรุณาสวมหน้ากากผ้าอนามัยแบบผ้านะครับเพื่อจะนำมาซักแล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่ได้ไม่ก่อให้เกิดขยะติดเชื้อนะครับส่วนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นั้นเราสงวนเอาไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเขาใช้จะเป็นประโยชน์ซะยิ่งกว่านะครับแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นนะครับก็หยุดอยู่กับบ้านใช้เวลากับคนในครอบครัวลดการพบปะกับบุคคลภายนอกแล้วก็ที่สำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เราได้ออกประกาศห้ามเล่นน้ำสงกรานต์ห้ามสาดน้ำสงกรานต์และขอความร่วมมืองดรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสเพราะว่าท่านมีความสุ่มเสี่ยงที่จะรับเชื้อได้ง่ายและมีภูมิต้านทานต่ำนะครับ ก็ในกรณีที่พบเห็นผู้คนที่ฝ่าฝืนคำสั่งนะฮะคำสั่งหรือข้อกำหนดของศบค นะฮะ หรือคำสั่งจังหวัด6ฉบับที่ออกไปเช่นเปิดสถานบริการนะฮะ จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มและให้คนนั่งกินอย่างนี้นะฮะแล้วก็กิจการบางประเภทที่เราสั่งปิดไปอย่างเงี้ยท่านก็สามารถแจ้งที่ตำรวจ191นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด1567นะครับก็จะทางเจ้าที่ก็จะไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับส่วนกรณีบางเรื่องที่เราไม่ได้เป็น มีสภาพบังคับเช่นการรณรงค์ให้สวมหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยเราไม่มีสภาพบังคับเป็นแค่การขอความร่วมมือเพื่อ สวัสดิภาพของท่านเองเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีกฎหมายก็คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังแล้วก็พยายามหลีกลี้หนีห่างคนที่ไม่รู้จักรักษาสุขภาพตนเองแล้วก็จะมีสร้างความเสี่ยงในการที่จะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขทุกระดับชั้นรวมทั้งอสม.และพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรพสต.สำนักงานสาธารณสุขอำเภอฝ่ายปกครองตำรวจทหารอาสาสมัครทุกประเภทนะครับแล้วพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะประจำจุดตรวจด่านตรวจด่านความมั่นคงชุดตรวจตราลาดตระเวนป้องกันผู้ที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดในเรื่องเคอร์ฟิวนะครับเหล่านี้ท่านเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริงนะครับในนามของจังหวัดราชบุรีและชาวราชบุรีเราจะจารึกคุณความดีของท่านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจากใจและที่สำคัญขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือปฏิบัติตามคำสั่งและก็มาตรการต่างๆที่จังหวัดได้ออกแถลงการออกไป ด้วยดีทุกประการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของสาธารณชนชาวราชบุรีและผมขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับได้อดทนอีกสักระยะหนึ่งนะครับมาตรการผ่อนคลายก็คงจะทยอยออกมา หลังจากเรามีความมั่นใจว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ ดีขึ้นจนกระทั่งแน่ใจว่าจะสามารถผ่อนคลายกฎข้อห้ามในบางข้อได้ก็จะทยอย
และครั้งนี
ผ่อนคลายครับ
้
เราจะสู้ไปด้วยกันครับสู้ครับ
ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง